สบายดีทุกคนสบายดีพี่น้องไปซู่คู่ซู่คนอมมือน,นึ่กับมาพบกับซ่งสายของสตาร์ลี่ที่เก้าวันนี้ฝนกับอยู่พายุหน้นา,นาทุกเลยเห็นพี่พีเอฟกซีคอมเมนต์ว่าอยากเห็นสายฝนไปนาวัา,ากมือน,นึ่กับสายฝนก็มาให้เบิ่งเลยเด้อมาให้หนึ่งก็ราะเป็นหนึะทุกคนเลยกระบอกมีอย่างหลายเรามาให้มาหน,น,น้ากันตอนนี้กะกำลังสะเอากระโตกกับมีดนอกไปปาดมาตมแต่งโมลซื้อแต่งโมลมาก ปัดแต่ไ,ไหวทุกคนเลยหัวน้ำมค่ะเอาก็บก่อนแันนโมก็เลยเป็นใหญ่นี่ค็ดทุกคนนักมานักตอนมาเราไได้ถ่ายเพราะว่าหยาหมาหยาฝรั่งขึ้นบถนำ 一个晚恋，大哥。 ต <cents S 2> ่อซิงเนี่ยตนนี้จะเกันไปไปทุกคนนะไปไม่อนกัตะคบปวดหนักเลยมันเทไเงี้ยบรรยากาศก็ดีดียั่นะไคนโอ้ยตลตลตล đang mơ Mẹ ừ. Phan yo ừ. mà Linh nằm như hờ dài bà la cả Một lẻng xì hết nhằm bún sen Nhằm xài cái đây mù กี่ละโลเซ็อโลเซ็เซนี es, ่สอีูใช้บปนี่กดทว่วงอกนะคะทุกคนพดทว่งอกนี่แน่งามๆสวยๆเลยเจียวงอื่นนี่บันนี่นี่นีงามเอาไปเนี่ยได้ไมีเจานี่ม็สอมโลแล้วตัวถังถังนึงถังนึงนะบันน่ถงนึงนะโ่ตอนเธอะมาติ่ม่านแม่ันันเสมอกันได้ิโพกจะได้ี่ถังนี้เห็เทุกคนเอยก็เอามาทั้งคุณ ส่สวนกบซิมายูน้าแล้ววันนี้เห็ด้องให้เห่าเนาะไปได้ไปกินนะ mm. เอาไปไแต่กี้ห <laughs> <laughs> มูก่อเมาเลยบอกไ <laughs> ย เอ,เ,เอาไหมอ๋อ่องหนึ่บินบบบไบไหาเป็นบิงเลยระยะเขาขนาัอ่าแตงโมโอ้ได้ตัววิ่งตัววิ่งบัดรลัวแดกมีตัวใหญ่นะเตนะ้นกิวหวานชื่นใจ xanh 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 đi xanh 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 กับซีมอลลินอูเปยอยู่บ้องนี้ก่อนทุกคนอืมหวานและจะให้อยู่ไหนกับเรียนยังทุกคน มีวความสุขไม่กินแล้วคะ <laughs> แตบ้านนี้กะเอาเปิดมันไปให้เป็ดทุกคนกินดองลงทิมตัวทิพย์นี่ขอเป็ดก็อยู่กระแกงนี้เลยเป็นให้ไก่กินนี่แหละตอนนี้ก็มีโอเปรด้วยทุกคนโอเปรนี่ก็จะมีทุกบอลเลยเมืองบรรยากาศก็อะไรก็ประมาณนี้นะทุกคน สวยงามมากพลังๆังท้องฟ้าก้อนเมกฆงามอะไรอุอปเปนะมีทุกบ่อนทุกคนบอนนั้กนก็มีเสียงคงจะมีอยู่ปกไม้ถ้าพูดก็มีพูดก็มีมีหลายบ่อนมีทุกที่เลย นักปนสตโอ๊ยที่นี่กันได้ทองนล้อสเด็นี้งนั่นั่งนจางนี้ก็บรรยากาศกดีกว่าอยู่อยู่ในบ้านนะคตอนแรกๆเขา็กิเหตุเงบุนเส้นกิ่นแต่ว่าเขาจะเห็นอีกกิ่นเพราะว่าเขาก็บม่ค่อยมีคลิปเขาคลทยในไลน์ในไลน่น้อยค่ะให้ให้ินอกเสให้กน เจ๊ให้ง,หงัเงตอนฝนดปัดปัดมันมแตงโมนะเป็ไข่ตุ๋มเป็นไข่อบตุ๋มลย่นี้เลยนอนสีส่คนกุแจป็นเทศกันพีชน้านะสงสารนันี่แหละปกติเพิ่มกกบริหารได้เวลานอนเวลาอย่างพิเศษก็น <Yeah. S 2> ่าให้มันนีและคนติดไข่ฟาดไปที่สามเพจสายฝนสาวคนไทยนี่ทุกคนเด้อแม่ยังบ่านผ่า,า,านสามาก,าก,กับสายบอกระดงลงคลิปกูมือลงคลิปดูอยู่ ต่อไปโมเดลมันนี่การนาคตุดได้แล้วก็ช่องสายสดสตอรี่น่าเป็นสองใหม่เนาะเพราะตอนแรกเราสองนี้มาเปิดกันไอ้มนตีการสร้างรายได้เพราะว่าเพชรทิดกดของยูทูบนี่แหละสักกะแกได้นะทุกคนนะกัเลยไม่ทิ้งในตัวคนมันนี่โมเดลกับซีไลท์สดนะทุกคนดูด้านสายสดไล์สดกันมาเข้าไปกดติดตามกดทับกดเบ่งให้นเด้รุกคนเด้อร์เดอร์นี่ให้นำกันอ โอ้ไปยีนเนาะคนคนเลงเล่งเล,ง,เลงตัวนี้เขาพูดเลยน,นะนะ